สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน วันนี้มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะอ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยคนะคะ ประโยคก็คือกลุ่มคำที่มีใจความสมบูรณ์ที่จะประกอบไปด้วย ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไรอ่ะ ประโยคในวันนี้เราจะมาเรียนทั้งหมด สอง ชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งก็คือประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนจะประกอบไปด้วย ประธานบวกกริยา จะเป็นประโยคสองส่วนนะคะ ส่วนประโยคอีกหนึ่งชนิดก็คือประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคสามส่วนจะประกอบไปด้วย ประธาน กริยา แล้วก็กรรมนะคะ ครูจะมีคลิปวิดีโอให้เราศึกษาเรื่องประโยคนะคะ และมีแบบฝึกหัดให้เราทบทวน นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ